ต่อจากนี้ ไม่ทราบว่าคุณพ่อคุณแม่นั้น จะได้รับรู้หรือจะได้ยินหรือเปล่านะครับ แต่เชื่อว่าความสัมพันธ์ ความเป็นพ่อเป็นแม่ ของคำว่าพ่อแม่และลูก คงจะสื่อได้ในวันนี้ ว่าลูกของพ่อ ที่ชื่อว่าคุณพ่อสมเกียรติ ลูกของคุณแม่ ที่ชื่อว่าคุณแม่พรทิพย์ จะได้ครบบวชแล้วในวันพรุ่งนี้ สิ่งสำคัญ ก็คือพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ ในที่นี้ ถือว่าท่านเป็นผู้ให้เลือดและให้เนื้อ ทั้งบิดาและมารดานะลูกนะ อยากจะสื่อให้ทั้งสอง ได้รู้ว่า ถึงแม้ว่าพ่อแม่ ไม่อยากใช้คำว่าไม่สมประกอบเนาะแต่ก็จำเป็นต้องใช้ การพูดและการได้ยินของพ่อแม่ ถือว่าเมื่อตอนเกิด บกพร่องมาตั้งแต่กำเนิดในวันนี้ ก็ยังสามารถที่จะมีลูก ที่ชื่อว่าพ่อนาคเมธากำเนิดเกิดมา ด้วยบารมีของพ่อปู่ตากสิน ประทานให้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้า เพราะบารมีของปู่นั้น เพราะโดยปกติแล้วนะครับทางการแพทย์ โอกาสที่ลูกจะไม่ปกตินั้นสูงมาก ยังเคยคุยกับปู่ไว้ แต่ด้วยบารมีอันยิ่งใหญ่วันนี้นี่แหละครับคือปาฏิหาริย์ พ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้ ไม่รู้จะสื่อสารอย่างไรให้พ่อและแม่ได้รับรู้ ว่าลูกของพ่อ ว่าลูกของแม่ เต็มใจที่จะมอบ บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ของการบวช ให้ท่านทั้งคู่ ขอให้คุณพ่อคุณแม่นั้น จงรับรู้ได้ ว่าวันนี้เป็นวันที่เลือดเนื้อของพ่อและแม่ จะมอบเอาบุญอันยิ่งใหญ่ ให้แก่พ่อแม่ต่อไป และหวังว่า หากม่านแม้นว่าชาติหน้ามีจริง ขอให้ทั้งพ่อ และขอให้ทั้งแม่ ได้เกิดมาสมบูรณ์ครบอาการ32เหมือนคนอื่นเขานะแม่นะ คุณพ่อก็เช่นกัน วันนี้ จะขอทดแทนด้วยการบวช เพื่อเป็นทุนอันยิ่งใหญ่ มอบให้เป็นรางวัลชีวิตของพ่อและแม่ ลูกก็ไม่รู้ว่าจะสื่อสารอย่างไร แต่เชื่อว่าพ่อและแม่ ของโมนั้นจงรับรู้ได้ ว่าลูกคนนี้เต็มใจที่จะบวชให้นะพ่อจ๋า แม่จ๋า โมก้มกราบลงไปครั้งที่หนึ่งลูก สาธุ คนดีของพ่อ กราบลงไปครั้งที่สองลูก คนดีของแม่ กราบไปครั้งที่สาม รักพ่อแม่ให้มากๆนะลูก เอาไปกอดท่านแน่นๆเลยลูกกอดคุณพ่อก่อนนะ คิดว่าท่านน่าจะรู้นะครับท่านน่าจะรู้กอดคุณแม่ลูก มีคนอุ้มท้องมาเนาะ เอาไปหาคุณย่าลูกไป ย่าจ๋า ย่าก็เหมือนแม่คนที่สอง เสียดายที่สุดในวันนี้ คือเตี่ยของโมนั้นไม่อยู่แล้ว ก็ขอให้คุณย่า เป็นทั้งเตี่ยแล้วก็เป็นทั้งอาม่าในวันนี้ ดูความสำเร็จ ดูชายผ้าเหลืองของหลานคนที่ชื่อว่าเมธาลิปชัยเจริญวงศ์ในวันนี้ จะบวชให้คุณย่า แล้วก็จะบวชให้เตี่ยสุรินทร์ด้วยเนาะ กราบครั้งที่หนึ่งที่เท้านะลูกนะ สาธุ กราบครั้งที่สองลูก คนดีของป้าย่านะลูกนะกราบครั้งที่สาม ดูแลย่าให้ดีๆลูกอ่ะกอดคุณย่าแน่นๆแล้วก็นึกถึงนะลูกนะ ว่าท่านเลี้ยงมาอย่างไง เตี่ยเลี้ยงมาอย่างไรอ่ะไปหา ร่างของพ่อปู่ตากสินคนที่ประทานชีวิตให้แก่เจ้านะลูกรู้ไหม ถ้าไม่มีคนนี้ ปู่ก็ไม่ให้มานะให้มาอาจจะไม่สมบูรณ์แบบนี้ก็ได้เอาประนมมือไว้ พ่อชัยจ้า รู้ว่าพ่อชัยนั้นลำบาก รู้ว่าพ่อชัยนั้นหวังดีมาตลอด แต่สิ่งอันใดเล่า ที่ลูกคนนี้ จะมอบให้แก่คุณพ่อชัยได้ นอกเหนือไปจากการบวช ก็ขอให้ผลบุญในครั้งนี้ ส่งไปให้พ่อชัยจงมีอายุมั่นขวัญยืน อยู่เป็นร่มโพร่มไทร อยู่เป็นรากของพ่อตัดสินตลอดไปเพื่อช่วยเหลือมวลมนุษย์นะ เอากราบลงไปครั้งที่หนึ่งลูกสาธุ กราบครั้งที่สอง จ้ะ กราบครั้งที่สามนะลูกจ้า ดูแลคนนี้ด้วยนะเหมือนพ่อคนที่สองเอากอดได้แน่นๆหมายมั่นปั้นมือหมดเท่าไรไม่ว่าเนาะ ขอให้ได้บวชในวันนี้ พ่อวิชัยบอกตัวเองไม่เท่าไรแต่นึกถึงเตี่ย พอเตี่ยฝากฝังไว้ ว่ายังไงต้องบวชให้ได้เนาะ อ่ะ มาหนุนตักของพ่อลูกมาเอ๋ เอ๋ นอนตะแคงลูกเหยียดขามาทางพิยุทธ เอาศีรษะพาดไปที่ตักของพ่อ อาเหยียดขามาหนู คุณแม่นั่งอยู่ตรงนั้นเลยครับคุณแม่นั่ง นะถูกแล้วถูกแล้ว อย่าหันหลังที่ลูกหันหน้าออกไปทางโน้น เอเอ เอเอ เราร้องเพลงให้คนบนฟ้าฟังก่อนดีกว่าเนาะนั่นก็คือเตี่ยสุรินทร์เนาะ บวชลูกวันนี้ ลูกไม่มีเตี่ยแล้วน้ำตาริน จนสิ้นแววเตี่ยจากไปแล้วไม่มา แต่ก่อนเยาว์วัยเตี่ยเคยได้ป้อนข้าวปลา เลี้ยงโม จนเติบโตมา เคยนั่งกินข้าวพะนาวพะนอ
แต่มาวันนี้โมไม่มีเตี่ยคงเหงา มองแต่รูปภาพเตี่ยเราเห็นแล้วก็เศร้าลูกน้ำตาคลอเตี่ยสุรินทร์มณี สิ้นชีวีแล้วระนอ พระนิพพานจงเปิดหลอ วิญญาณของพ่อด้วยเถิด
เสียดายยิ่งนัก
สิ้นแดนดง โลกนี้ยังลืมเตี่ยไม่ลงรักเตี่ยมันคงไม่มาเมิน
แต่เล็กจนโต ท่านนี้ใจดีเหลือเกินเลี้ยงลูกมาหมดทองหมดเงิน คิดแล้วก็เกินบรรยาย
เสียดายยิ่งนักเสียดายรักที่เตี่ยถนอมถึงลำบากเตี่ยก็ยอมหวังเพียงพี่น้อ สบายเตี่ยสุรินทร์มณี ความดีไม่มีเสื่อมคลาย
หลับเถิดน้องเตียสุรินทร์หลับให้ สบายผลบุญจงได้ แก่เตียสุรินทร์นั้น เธอ
สาธุสาธุสาธุ
หากมันแม้ว่าดวงวิญญาณของเตสุรินทร์ลิ้มชัยเจริญวงศ์ได้รับรู้ก็ขอมาให้มารับเอากุศลบุญบุญของพ่อนาคเมธาหรือพ่อนาคโมลิ้มชัยเจริญวงศ์ในการอุปสมบทวันนี้ด้วยนะจ๊ะ จากกี่พอสอ พ่อ ก็ยังเป็นหนึ่ง ทุกห่วงคำนึงพ่อคือพระเอกในใจ หากพ่องดงามได้แต่ลูกจำความได้ ไม่มีผู้ชายคนไหน จะรักลูกได้เหมือนพ่อ
ไม่เคยท้อ ขอให้ครอบครัวอุ่น เป็นหลังคา บุญคุ้มภัยปลอดภัยเพียงพอ
รักพ่อทุกวัน ถึงแม้ไม่เคยบอกพ่อ ในใจลูกคนนี้หนอ ยังมีพ่อ ทุกเส้นทาง
อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่อ อยากจะขอ ร้องเพลงให้พ่อ ฟัง
อยากบอกดังๆว่าลูกคนนี้รักพ่อ อยากจะขอ ร้องเพลงให้พ่อ ฟัง เหนื่อยมามากนักลูกอยากเห็นพ่อพักบ้าง สิ่งที่พ่อหวัง ปล่อยวางให้ลูกสานต่อ
จะกี่พอสอ พ่อ ก็ยังเป็นหนึ่ง กี่พ มคิดถึงกี่รักตอบแทนไม่พอ
เทิดเหนือดวงใจ คือชายที่ชื่อว่า พระเอกรูปหล่อ ในใจของลูกตลอดกาล นี่คือบุญคุณของคุณพ่อลูก อาโบจ๋ามาหนุนตักแม่ลูกมา หนุนตักเลยนะเอนอกจากตักของพ่อแล้วยังมีตักของแม่ด้วย
ครับ
ยอดรักลูกจ๋า แก้วตาโอ้พ่อสามวัยรักเจ้ายิ่งกว่าใคร ดวงใจของแม่จงนอน
จะสักกี่ปีกี่วันไม่หวั่นอาวรณ์ฝากอุ่นอุ่น นอนนอนได้พักผ่อนไฟทวี
อาศัยแทนหมอนนอนนอนให้ลูกหลับไหล เสียงเพลงบรรเลงเมื่อใด สุขใจ เมื่อนาคได้ยิน
โอ้พ่อนาคจ๋า น้ำตาไม่ต้องรังรินเลือดในอกปันให้ลูกกินไม่เคยสิ้น อะไร เลยใน
ทุกนาทีทุกชั่วโมงยามโดยไม่หวั่น รันครามจะติดตามเรื่อยไป
จะกินจะนอนแม่คอยป้อนทุกวันไป ยามเจ็บป่วยคราใด ดูแลไปไม่เมินมา เหมือนความฝัน ถึงวันแม่ปรารถนา ที่ลูกได้บรรพชา สุขใจแม่เฝ้า สมหวัง ตั้งใจบวชเรียนภาคเพียรยั ได้หยุดยั้งสู่ทางหนทางตามแบบอย่างพระศาสนา
เอ๋ คนดีของแม่ หลับตาใช่ไหมลูกนะ ไม่เคยนายนี้ทุกนาทีทุกชั่วโมงยามโดยไม่หวั่น ครันครามจะติดตามเรื่อยไป
จะกินจะนอนแม่คอยป้อนทุกวันไป ยามเจ็บป่วยคราใด ดูแลไปไม่เมินมา ดังเหมือนความฝัน ถึงวันแม่ปรารถนา หวังเพียงลูกบรรพชา สุขใจ พ่อแม่สมหวัง
ตั้งใจบวชเรียน ภาคเพียรอย่าได้ หยุดยั้ง สู่ทั้งธรรมหนทาง ตามแบบอย่างพระศาสนา ลุกขึ้นมานะลูกนะ โมจาลุกขึ้นมาลูก หลับแน่เลย
หลับเมื่อกี้
เอามานั่งประจำที่ลูกมา จะ3 ทุ่มแล้วก็ถึงว่าเนาะ
จ้า ง่วงแล้วมั้ง